ครับพบกับช่องกบอ้วน ชาแนล นะครับมื้อนี้กบอ้วนมาตัดอ้อยนะครับเนี่ยครับมื้อนี้ได้มิมนะครับได้ของดีนะครับ คือกบอ้วน อ่า ใส่ท้ายคลิปตอนเอาอยู่นะครับเพราะว่าพอดีแม่มิมไล่เลยไปถือต้องมาตัดต่อกันนะครับวันนี้ มันเป็นท้ายสองอันนะครับวันนี้ตอนนี้ไม่เบื้องตอนกินเลยนะครับ กินกับเขานะครับ อากาศร้อนๆนะครับวันนี้ครับ อยู่ป่าอ้อยนะครับโอ้ยพ่อของดีทั้งไงนะครับ นะครับ ชมนะครับ ทั้งไงครับไม่กินครับแบบนี้กบอ้วนโอ้พอดีได้ของหวานกินกับเขาครับกินง่ายๆนะครับ กินง่ายๆแบบกบอ้วนนะครับเนี่ยครับ นะครับ <laughs> มันๆกันไปนะครับ โอ้หาเรื่องฝากกันนะครับ กินกับเขานะครับเนี่ยครับ นี่นะครับ เนี่ยเพื่อนจำจูนะครับจำจูมิมนะครับมีหอดเมียนะครับนะครับ นี่นะครับ กินน้ำเขานะครับ เพราะว่า หัวหน้ามันก็บ่หลายหรอกครับเพราะว่ามันใกล้ที่เพิ่นนั่นใกล้ที่ห้างเลยแต่ครับ ใช้ที่เบิดที่เป็นน้องเรียนหาเลยครับวันนี้ นะครับ อืม สุดยอดแล้วครับหอมครับ เพราะว่า หัวหน้ากับบ่หลายหรอกครับเพราะว่าสงสัยมันจะออกแล้วครับทีนี้แล้วนะครับ ครับ อืม ยอดแล้วครับ แล้วผมว่ามีคลิปตอนเราไปเบิ่งกันนะครับ ว่า แล่นลบแม่มันนะครับแม่หลายครับ แม่กับเลยตื่นกันเลยภาพว่าครบนะครับ เออเป็นท้ายสองเทีย <laughs> ต่อมาเอาว่าต่อให้กันนะครับ นะครับ กินสดๆได้นะครับอุ้ยน้ำย่อยครับเดี๋ยวครับ อืมอร่อยครับ เยิ้มๆนะครับนะครับ นะครับมันมันมันยังน้ำหวานมาหลายรอบเลยช่วงนี้หนึ่งนะครับ แล้วช่วงนี้มันดูดไปหมดเลยนะครับ เพราะว่าสงสัยมันจะห้างแล้วครับ โอ้ย ครับขนาดนะครับยาบำรุงกำลังกำลังบำรุงกำลังชั้นดีเลยนะครับ นะครับเพื่อนจะอายุวัฒนะนะครับเพราะว่าเกิดจากออกไม้ธรรมชาตินะครับ แล้วแถวนี้ แถวนี้หายากนะครับดอกไม้ครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นดอก ดอกผักกระเดานะครับ ดอกกระเดาครับ กินไปน้ำบ่อยไปน้ำนะครับ นะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวน้องจีเดี๋ยวไม่ได้กินน้ำนะครับคือน้ำลายแยกแยกแยกก็ทั้งหลังกล้องเลยนะครับ <laughs>
งึดหลาย
อืม หวานหอมนะครับ หวานหอมอร่อยนะครับชวนรับประทานนะครับ อืม สุดยอดเลยครับ ครับ อืมใช่ครับ อืม นะครับ นะครับเอาไอ้ด่างอันนี้นะครับนะครับ ไอ้ด่างมันนะครับนี่แม่นางนะครับมาวางห่างแล้วครับตรงตรง สงสัยจะออกจะออกนี้แหละครับว่ากุบวันไม่พอพอดีแล้วครับ เขามาทำลายมันนะครับมาทำลายมันให้เมัน ให้มันแก่แล้วครับ ครับ เอาไปปิ้งครับ เอาไปปิ้ง ผมว่ากันดีขอจบคลิปแล้วครับนะครับ ครับ สำนีนะครับสวัสดีครับ